คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ในอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ครับผมจะไปเรียนรู้วิถีชีวิต การหาปลาด้วยการใช้ตุ้มลานครับ ซึ่งตุ้มลานตัวนี้แหละครับ มีการพบว่าปรากฏอยู่ในภาพเขียนที่ผาแต้ม เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูครับว่าปัจจุบันนี้ชาวบ้านที่นี่เขาใช้ตุ้มลานดักหาปลากันยังไงครับ วันนี้ลุงน้อยชาวบ้านสองคอนตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี จะพาผมไปเรียนรู้วิธีการดักปลาในแม่น้ำโขงด้วยตุ้มลาน เป็นเครื่องมือหาปลาเฉพาะถิ่นของคนที่นี่ และยังสืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามถึงสี่ พันปีเลยล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวางตุ้มลาน เราต้องไปหากองขี้ควายที่ยังใหม่ๆ เพื่อเอามาทำเป็นเหยื่อล่อปลาเสียก่อนครับ โดยเคล็ดลับของชาวบ้านที่นี่ เขาจะใช้ขี้ควายผสมกับรำเป็นเหยื่อล่อปลาครับ ก็คือว่ามันจะพอเราขี้ควายใส่กับรำเนี่ย ก็จะให้มันร่วนๆประมาณนี้พอ
ประมาณนี้พอแล้วก็ เราก็ ข้าวเอา
อ่า
ข้าวให้มันเข้ากัน
อ่าคลุกให้มันเข้ากัน
คลุกให้มันเข้ากันแล้วเราก็ปั้นเป็นก้อน
พอเราจะใช้เนี่ยเราก็ปั้นเป็นก้อน
เป็นก้อนแล้วก็ใส่ใส่ตรงนั้นเนาะ
แล้วก็ใส่ไปในในในอ๋อแค่นั้นเองเหรอลุง
แค่นั้น
นี่คือเป็นเหยื่อแบบ แบบชาวบ้านเราใช้กันคือ ถ้าใช้ตุ้มลานนี่ต้องใช้เหยื่อแบบนี้
ใช้เหยื่อแบบนี้
ไม่ใช้อย่างอื่นเลย
ไม่
ต้องใช้อย่างนี้อย่างเดียวเลย
ใช้อย่างนี้อย่างเดียว
ครับ หลังจากผสมเหยื่อได้ที่แล้ว จุดหมายที่เราจะไปวางตุ้มลานก็คือบุ่งมนครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นแอ่งเว้าแยกเข้ามาจากแม่น้ำโขง เหมาะสำหรับวางตุ้มลาน เครื่องมือหาปลาขนาดเล็ก ที่กระแสน้ำไม่ควรไหลเชี่ยวเกินไป และที่สำคัญน้ำจะต้องใสพอสมควรครับ ปลาส่วนใหญ่ที่เราได้วันนี้เป็นปลาขนาดเล็กครับ มีทั้งปลาคุยลาม ปลาบักมาง ปลาเอินแดง ปลาอีเก้ง และปลาตะเพียนหางแดงครับ
คือจุดมันราบๆเขาต้องวางลง
เป็นพื้นราบๆ
พื้นราบ
ไม่ใช่ตามแก่งหิน
ไม่
แล้วน้ำล่ะ วางแบบน้ำงี้ผมเห็นน้ำแรงๆเงี้ยวางได้เหรอ
วางวางน้ำแรงวางไม่ได้
อ๋อ
เพราะลานจะไม่อยู่
อ่า แล้วเราจะต้องไปวางตรงจุดแถวๆไหนอะลุง
แถวเวิร์นแถวน้ำนิ่ง พอเราจับมาลานมาเราเอาเหยื่อใส่เราก็ตั้งลง
เอาเหยื่อใส่ก่อนใช่ไหมคือคือขี้ใช่ไหม
แล้วก็เสียบ เอาขี้ใส่
ขี้ใส่ตรงนั้นอ่า
ใส่แล้วเราปิดผา
ปิดฝา
ปิดผาแล้วก็เอาลงตั้งไว้เสียบ
อ๋อไอหลักสองอันนั้นคือหลักเสียบ
หลักเสียบ
ยึดเพื่อให้มัน
ยึด ให้ให้ตุ้มลานอยู่
อ๋อไม่ มันไม่ไปไหน
มันไม่ไปไหนเพราะว่ามันจะ
อ๋อ
ถ้าถ้าลานมันตีงแล้วปลาก็จะไม่เข้า
อ๋อแล้วน้ำมันต้องแล้วน้ำมันต้องลึกแค่ไหนที่เราไปวางอะลุง
ให้มันนิ่งเฉยๆ น้ำลึกเพียงเอว
มีมีทุ่นด้วยเหรอลุงเหรอ
ตัวมีทุนนี่เราเราเราไม่ได้วางกับต้นไม้เราวางใส่กับเดินได้
อ๋อ
เราลงมาแล้วเราจะเห็นทุนมันเราลงไปเอา
แล้วก็มี อ๋อหมายถึงมันก็จะมีทุ่นยาวขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ส่วนเมนูของเราวันนี้แม่ใหญ่กิ่งและแม่ใหญ่จอมจะทำเมนูพื้นบ้านที่นี่ให้ผมได้ลองชิมครับคือจะมีทั้งก้อยปลาและปิ้งปลา ส่วนวิธีการทำก้อยปลาคนที่นี่จะขอดเกล็ดผ่าเอาขี้กับไส้และตัดหัวปลาออก จากนั้นเอาไปสับให้ละเอียด ปรุงรสด้วยข้าวคั่วมะนาวพริกป่นน้ำปลาผงชูรสใส่ต้นหอมและผักชีลงไป ส่วนปิ้งปลาคนที่นี่เขาจะผ่าเอาแต่ขี้กับไส้ออกเพียงอย่างเดียวและก็ทาเกลืออีกเล็กน้อยครับ ทำไมมะนาวผมเห็นต้องใส่เยอะจังเลยแม่ใหญ่
ใส่ใส่
เพื่ออะไร
ใส่เพื่อว่าให้มันมีรสส้มมันสิปั้นน้ำออกได้ถ้ามันบ่ส้มแล้วก็มันปั้นออกบ่ได้บ่มีน้ำมันก็บ่แซ่บ ปั้นน้ำส้มน้ำคาวออก
อ๋อ ล้างคาวปลาอะไรด้วยอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะอ่าพอเราสับปุ๊บใส่มะนาวเสร็จแล้วมีใส่อะไรบ้างเนี่ยแม่ใหญ่
แม่น อ่า
มีมะนาวมี
หอม
หอมแดง
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ่า ใส่พริก
ใส่พริก
พริกป่น
แล้วปรุงรสนี่เราใช้เราปรุงรสต้องใช้อะไรปรุงบ้างแม่ใหญ่มี
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
อ่าใส่น้ำปลาชูรส
ปรุงรส
อ่ามีเกลื
เกลือ แล้วย่างล่ะเมนูย่างล่ะ
อย่างแล้วก็ได้มา
อ่า
มาสิขี้ออก ก็ไปล้างน้ำแล้วก็มาซาวเกลือแล้วก็ไปย่างปิ้ง
แล้วอีกเมนูหนึ่งผมเห็นว่าเอาแต่เอาแต่หัวมันไปต้มมันทำยังไงแม่ใหญ่
ปิ้งแบบธรรมดา อ่า ตัวนั้นทำก้อยตัวนั้นเอาหัวไปต้มส้ม
อ๋อคือเป็นหัวปลาที่เหลือจากที่เราไม่เอาจากที่ทำก้อยใช่ไหม
สด อ่า
ก็เหลือหัวแล้วก็เอาไปทำ
ไปทำปลาร้า
อ่าแล้วต้มส้มนี่เราต้องปรุงอะไรไงบ้างแม่ใหญ่เอาหัวปลาใส่ไปต้มแล้วใส่อะไรเครื่องอะไรบ้าง
<laughs> อ่า ลง ใส่หอม ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ชูรส
เครื่องมือหาปลาที่เรียกกันว่าตุ้มลานได้มีการค้นพบ ปรากฏอยู่ในภาพเขียนสีโบราณภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามถึงสี่พัน ปีครับ จากการพูดคุยกับคนที่นี่ เครื่องมือหาปลาชนิดนี้เขามีใช้กันมานมนานแล้วครับอีกทั้งยังมีคนเฒ่าคนแก่ได้พยายามสืบสานวิธีการทำตุ้มลานไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ดูอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ลาบปลาที่นี่นะครับรสเขาจะต้องเผ็ดจัดจ้าน หน้าตาเขาจะเหมือนกับลาบหมูทั่วไป
อ่า
รสชาติอร่อยนะฮะ จะมีเผ็ด เปรี้ยวเค็ม ปลานี่ก็ย่างเป็นตัวแค่ ผ่าเอาขี้ออกแค่นั้นเองเอาไส้ออกตัดหัว แล้วก็ยังมีที่เมนูเด็ดก็คือว่าชาวบ้านที่นี่นะครับ ไอ้ปลาที่เอามา ไปทำลาบ เขาจะเอาหัวมันไปต้มเป็นเหมือนน้ำซุปอะไรประมาณนั้น สุดยอดครับ ของดีเมืองโพไซครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ปลาตุ้มลาน